กลับมาแล้วแม่
เหนื่อยไหมลูก
ไม่ครับ
ผมว่าพ่อเกลียดผม ผมไม่เคยเห็นเขาทำหน้าที่พ่อ ไม่เคยสนใจในสิ่งที่ผมสนใจ
แม่ เสื้อที่ผมทำมาขายหมดเลยนะแม่
ไว้ขายได้มากกว่านี้ก่อนแล้วค่อยมาคุย
ไม่เคยแม้แต่เห็นด้วยกับสิ่งที่ผมทำ
โกรธพ่อเหรอลูก
ผมไม่เข้าใจอ่ะ พ่อเขาตั้งใจให้เป็นอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่ เขาตั้งใจ จะไหวไหมนะ
ลูกเรา4 ขวบแล้วนะพ่ออยากให้เขาเป็นเด็กเข้มแข็ง ให้เขาลองทำด้วยตัวเองก่อนจะได้ภูมิใจ อ่ะแม่เห็นเขาอยากเป็นนักดนตรี
ทำไมไม่ให้เองอ่ะ
ลูกเปิดร้านวันแรกต้องประเดิมหน่อย คุณต้องเข้าใจนะ พวกเราอยู่กับลูกไปไม่ได้ตลอด แต่ลูกต้องอยู่ด้วยตัวเองได้อย่างดี
Generali ประกันความรักคุณ